จ้า จ้า อุ้ยกูลุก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  หน้าไปโดนอะไรมา
อะไรอะไรไปขีดอะไรมาเธอไปขีดอะไรอ่ะ
หน้าไปโดนอะไรมาลูก
อยากมีหน้าม้าเป๋เหรอ
เออ หน้าไปโดนอะไรมาลูกฮะ
มาละเออยังรถเสียงรถใครนี่ก็นึกว่ารถมาแล้วอีก
รถนี่ อืมอันหลงนะอันหลง
อืม อืม ไปฉีด
ไปโดนไหนมาเนี่ยล่ะ
ไปโดนอะไรมานะเธอหน้าเธอแต่มันเป็นรอยเหมือนเชือกเลยอ่ะ
กิ่งไม้ป่ะ
โอ
ดึงเจืออ๋ออยากมีหน้าม้า
้อยากมีหน้าม้าปัดเป๋
อืม เช็คเสียงด้วยนะจ๊ะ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 
ฮัลโหล test test แม่ได้ยินหนูไหม
โอเค มาละ
ไม่มาเลยจ้ะ ฉันน่าจะต้องดูมือถือเธอแล้วล่ะป้าจุ้ย
โอเคเพราะว่าพี่แย่งสัญญาณ
หนึ่งขีดท้วน เดี๋ยวใจอย่าพึ่งจะเหมียวแล้วเธอไปเปียกอะไรมา อยู่ดีๆจ้ะ อยู่ดีๆจ้ะ อยู่ดีๆจ้ะอย่าทำพี่ อย่าทำพี่
เพีย เหมียว
เหมียวเธออีกนิดนึงก็ขี่คอฉันแล้ว
มีนามาแล้วค่ะ
มาแล้วครับผมมามีมามาเลย
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
หายแซบ
ไม่วันนี้หนูอยากมีผมหน้าม้า เนี่ยเอาเหมียวไว้ลูกเดี๋ยวโยนให้
เออเดี๋ยวพี่โยนเหมียวให้เอาไหม
เอาเหมียวไหม
เอ็ดเวิร์ดไม่มาเอาเหมียวไหม
เออ
เออไม่เอาจ้ะ
ดีดเลยเอามาดีดเลย หรือเอา
กันก็บรู้นี่เปียกมานี่เหรอ
เออ เออดินนะหมอ
เอาอีกแล้วขูดอีกแล้วขูดอีกแล้ว
อืม อ่ะฟิวใครบอกหนูจะกินหนูเล่นเฉยๆนะ อาทิตย์หน้ามาไหมคะ
ต้องถามแกครับ
แกโคมอาทิตย์หน้าน้องมีนามาไหมคะแม่แม่จะจองตั๋วเครื่องบินมา
ต้องถามแก อืม
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ใช่
เออกดดันมาก
อุ้ยบางคนถามล่วงหน้ามาเป็นเดือนแล้วว่าธันวาโชว์ตัววันไหนบ้างคะอีหว่าสู
ใช่หนูบอกเฉยๆนะ
อาทิตย์หน้าผมดูแสนหวาน
อ๋อควานอยู่ไม่ครบ
อ๋อความอยู่ไม่ครบ
พรุ่งนี้ต้องดูแสนหวาน หกวัน
อ๋อรวมเสาร์อาทิตย์ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อดูสัน อ๋อ
หลังอาทิตย์หน้า
หลังอาทิตย์หน้าค่อยสอบถามกันใหม่ทีแม่
โอเคจะได้บอกแม่แม่เพราะว่าเขาจะจองตั๋วเครื่องบินมาเลยนะคะบินมาหามีนาเลยนะคะ
เรื่องใหญ่อลังการมาก
เออ มาแล้ว
มีนาคนสวยมาแล้วเด็กน้อยน่ารัก
อืม รักตาอ้วนคอหายละ เหรอเออ
เออไม่ค่อยแต่ก่อนนี่ตาดำเต็มลูกตาเดี๋ยวนี้เห็นตาขาวแล้ว
หนูโตแล้วหนูโตเป็นสาวแล้ว
บ่มีแต้เลย ดึงหมด
เดี๋ยวดูนี่ดูนี่
วันนี้ไม่รู้จะส่องช่องทางไหนค่ะควันแบงควันแดงควันจืดกำลังเดินทางไปหาดอกแก้วอ๋อเหรอ
อ๋อดอกแก้วปากกายแก้ว
อ่า
อะไรนะ สุขใจส่องมีนาก่อนแล้วกัน
แม่มีนามาอาทิตย์ละครั้งนะบางทีสัปดาห์นี้พิเศษสองครั้งนะคะ
ใช่
อ่า
อาทิตย์หน้ามีนาไม่มานะคะ
หยุด งดโชว์ตัวนะคะเพราะว่าพี่ควานต้องไปดูแลน้องแสนหวานแสดงว่าพี่ผักแคลาเหรอ
ใช่ พี่ประแคลายาวเพราะว่าบ้านแกอยู่ไกล
โอ้ไกลจริง
เวลาแกกลับบ้านทีก็ไปไกล
ได้พักสายตากันหรือยังคะแอบแอบงีบไปแล้วแม่ข้าวเคิลไม่กินเลยค่ะเลือกนอน เลือกนอนนะคะไม่เลือกไม่กินนะคะ
โอ้โถเอ้ยหนูอุตส่าห์สนใจเมื่อกี้มองหน้าหนูเลยเมื่อกี้
ออกบ้านตีสี่ ออกบ้านตีสี่ก็ไม่ทันหรอกถามจริงเมื่อเช้าซื้อบัตรอะ
ไหนแม่
ไม่ทันเข้าดูน้องอ๋อใช่นี่ไงเอ็นดูแท้
อ๋อ อ๋อแม่ไปวิ่งก่อนใช่ไหม้ล่ะ
โอ ขอบพระคุณมากแล้วก็ขอประทานอภัยมณีมาณที่นี้ด้วย
หนูบอกแล้วว่าแม่ต้องถอดรองเท้าจอง
ใช่ถอดรองเท้าวางไว้ที่จุดจำหน่ายตั๋วแล้วเขียนป้ายติดไว้แม่บอกว่ากรุณาเอาบัตรมีนาหย่อนไว้ในรองเท้าด้วยค่ะเดี๋ยวมาจ่ายเงิน
เออ
วางไว้ตั้งแต่ตีห้าเลย
เฮ้ยเขาสวยพี่ พี่สวย
ไม่มีใครจะช่วยเกินนะจ๊ะ
สวยที่สุดเลย
มาเป๋
ว่าดีใจสุดเอาแล้วเลย
โอ้โหวิ่งไปโชว์ความสวย
หลง
เออนั่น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 เห็นหมาวิ่งก็อยากวิ่งด้วยเออเอาละล่ะพี่
อันนี้ว่าโคตรกันเดอร์ โคตรกันเดอร์
พี่เอกไม่เหลือละ
เออ
กางเกงในน้องไม่เห็นไหมขอบกางเกงในห้อยมากเป็นเกงในขาบานนะคะ
หลง โอ้ยแม่มาแม่มาแม่มากันเต็มเลย
โอ้ยแม่แม่มาแล้
เออ
ว
แม่มาแม่มาแม่มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะไปหาแม่แม่เหรอลูก
จะโชว์จะโชว์จะโชว์แม่โชว์แม่
จะไปจะไปหาแม่แม่
แม่นี่นี่นี่โชว์โชว์เลยเออโชว์เลยเออ
นี่โชว์ไปเลยจ้าโชว์เลยเริ่มเลยจ้า แม่มาแล้วเหรอเริ่มเลย
เออแม่มาแล้ว ก่อยอะก่อยอะปอบอก
ใครเอาห่วงยางใส่คอน้องคะ อันนี้เรียกว่าเหนียงนะคะคุณแม่นะคะเหนียงค่ะ บ้างหรือยังคะแอดนอนไปแล้วแม่แบบข้าวเข้าไม่กินเลยอ่ะพี่จุ้ยชวนไปกินข้าวก็ไม่ไปเลือกนอน
ปวดปานนอนค่ะแต่นี่งีบสิบนาทีแต่ไปกินข้าว
เหนียงกระเพื่อมอุ้ยครูบูบี้
เออ
เหนียงกระเพื่อม
อะไรหลงหลงหยอกหยอกกันด้วยสิแม่หลงเล่นกับเหมียวแรงมากกว่าเดี๋ยวกลัวมันกัดกัน
วันนี้แบตไม่ค่อยเต็มพ่อเอกสบายใจใช่หรือเปล่าพ่อวันนี้นอนไปยังคะ
วันนี้ยังเหมือนนอนเลยครับ
อุ้ยวันนี้ยังไม่นอน
โอ้ยยังไม่นอน
ตาแดงเลยวันนี้
เออตาแดงวันนี้ก็หมายถึงพ่อเอกตาแดงวันนี้
ตาแดง <laughs> ไม่หลับไม่นอนสักทีฉันก็ไม่ได้หลับไม่นอน
ตื่นเต้นที่เขาจะวิ่งเออเธอไม่หลับฉันก็ไม่ได้นอนเหมือนกันนะคะจำกัดจำนวนคนดูมีนาไหมคะจำกัดค่ะเพราะว่ารถเรามีจำนวนจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยจะขายบัตรได้ในช่วงเช้าซึ่งหมดไวมากสองวันนี้หมดภายในสิบนาทีนะคะวางปุ๊บหมดปั๊บแม่
จ้า อืม ใช่ค่ะ คนเยอะ
แม่สันดีกำลังทำหนังสือสอบถามกรมอุทยานค่ะจะจะส่งอะไรมาให้เลี้ยงอีกไหม พักก่อนแม่ให้พักบ้างนะคะให้แม่พักเถอะนะคะ
วันนี้จะได้เต้นไก่ย่างไหมนะ เออสามพันไหมนะแม่
บอกแล้วว่าห้าพันนะแม่รอบต่อไปอ่ะห้าพัน
ว้ายมาไงเนี่ยแม่แต่ละคนตกใจวันอาทิตย์มาได้ไงไม่
แม่จะ วันอาทิตย์มายังไงใช่ไหม
ใช่หนูก็งงเหมือนกันมาได้ไงเนี่ย
ใช่แล้วแม่แม่มาดูอะไรกันคะเนี่ยพันสี่เนี่ยมาดูอะไรกันคะ
เออแม่ จ้า จ้าจ้าสวยๆจ้าใช้จ้าใช้แม่สวยๆกันจ้า
จ้าโอ้โหจ้าจ้าใส่แม่แม่เลย
จ้าจ้า เออ
หาคอไม่เจอแม่บูบี้เด้อแม่
เออ
บูบี้แต่ว่าจริง กระดุกกระดิกมาก
ใส่อยู่ปลอกคอลายหนัง
ขอบพระคุณดวงดาวทุกดวงเลยนะคะส่งมาให้กำลังใจเต้ามีนา
นี่โชว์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  โชว์เลย โชว์แม่เลยโชว์
นี่ สัปดาห์หน้างด